แน่นอน ต่อไปนี้คือสคริปต์รีวิวรถยนต์ ISUZU MU-X รุ่นปี 2025 เป็นภาษาไทยความยาวประมาณ 400 คำครอบคลุมภายนอกภายในสมรรถนะและราคาเหมาะสำหรับใช้ในวิดีโอ YouTube เปิดคลิป ISUZU MU-X ขับผ่านถนนในเมืองแล้วเปลี่ยนเป็นเส้นทางภูเขา ISUZU MU-X ปี 2025 มาแล้วครับ และรอบนี้ไม่ใช่แค่การปรับโฉมธรรมดา แต่เป็นการยกระดับทั้งดีไซน์ความสะดวกสบายและสมรรถนะให้ลงตัวมากยิ่งขึ้น ดีไซน์ภายนอกยังคงความบึกบึนในสไตล์ SUV ตัวจริงแต่เพิ่มความโฉบเฉี่ยวด้วยไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่กระจังหน้าใหญ่ทรงสปอร์ตและเส้นสายตัวรถที่คมชัดขึ้นล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วในรุ่นท็อปช่วยเสริมความโดดเด่นบนถนน เรียกได้ว่าไม่ใช่แค่รถใช้งานแต่เป็นรถที่มีสไตล์ เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงความเงียบความกว้าง และความหรูหรามากขึ้นวัสดุตกแต่งนุ่มมือมีการเย็บตะเข็บเพิ่มความพรีเมียม หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 9 นิ้วตอบสนองไวรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและจอดิจิทัลหลังพวงมาลัยให้ข้อมูลครบถ้วนและชัดเจน เบาะนั่งแถวที่ 2 กว้างขวาง นั่งสบายส่วนแถว 3 ยังพอใช้งานได้เหมาะกับเด็กหรือการเดินทางระยะสั้น ด้านสมรรถนะ MU-X ปี 2025 ยังใช้เครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตรเทอร์โบให้กำลัง 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดขับขี่นุ่มนวลพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อและโหมดปรับตามสภาพถนนเหมาะทั้งทางเรียบและทางลุยช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ให้ความสบายมากขึ้นในการเดินทางไกล อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 13-14 กิโลเมตร ลิตรถือว่าดีมากสำหรับรถขนาดนี้ด้านระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและอีกหลายอย่าง ราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ 1.1 ล้านบาทไปจนถึงรุ่นสูงสุดขับเคลื่อน 4 ล้ออยู่ที่ราว 1.6 ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับ ถ้าคุณมองหารถ SUV ที่ทั้งแกร่งประหยัดปลอดภัยและทันสมัย ISUZU MU-X ปี 2025 คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามครับ ปิดคลิป MU-X จอดนิ่งหน้าฉากพระอาทิตย์ตก หากต้องการสำเนียงแบบพูดในคลิปรีวิวจริง หรือต้องการสคริปต์แบบเป็นกันเองมากขึ้น แจ้งได้เลยครับ